คลิปนี้เรามาลง mod เกมอุลตร้าแมนกันนะครับ อันนี้ผมโหลด mod เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วเรามาดูวิธีการแตกไฟล์กันเลยนะครับ วิธีนี้ง่ายมากเลยนะครับ เราแค่ต้องกดที่ในที่โหลดมา อันนี้นะครับ กดตรงนี้เลย แฟ้ม PHP นะครับ กดนี้นะครับ กดนี้นะครับ นี่นะครับผมน่าเป็นตัวมันอย่างนี้ แล้วก็ จากนั้นก็นะครับ ลองเข้าที่ตัวเกมดู นะครับ แบบตัวเกมมันโคตร นานอีกเฮ้ยเร็วเฮ้ย นี่ครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เกมเขาจริงๆอ่ะ นี่นะครับ เฮ้ยที่ไทยแลนด์เหรอเนี่ย เราเล่นต่อดีกว่า ลองดูแบบเป็นยังไง โอ้ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้า อยากผมทำอะไรเขียนคอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะครับ อีกอย่างถ้าผมเล่นโอไลน์ของเกมนี้ก็คอมเมนต์ คลิปใต้คลิปมาได้กันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้ ไว้เจอคลิปต่อไปสวัสดีครับ